งี้บอกโอ้ย จะไปวงในวงในอย่าง แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าแค่รัฐบาลอย่างเดียวที่เราจึ้ง ลาวพัฒนาเราก็เข้าถามว่าอีลาวพัฒนาเนี่ยเข้าเนี่ยไม่เห็นมีบอมพูดเลยอีวงในวงอะไรไม่มีค่ะ นะคะ งงอ่ะแม่ นะหนูเป็นแค่ ธรรมดาคนธรรมดาทั่วไปหนูก็อยู่บ้านๆของหนูนี่แหละไม่ได้ไปมีอิทธิพลอำนาจขนาดที่จะต้องไปรับซึ้งรับทราบวงในวงในมันไม่มีนะคะแม่ ไม่มีค่ะไม่มี นะคะ คนที่พูดว่าหนูรู้วงในเนี่ยเอาจริงๆนะหนูสามารถฟ้องกลับได้นะคะเป็นการกล่าวหามันผิดนะคะ มันผิดนะเจ๊รู้วงในรัฐบาลนู่นนี่นั่นแน่เลยมันผิดนะถ้าเธอมาพูดเธอไม่มีข้อมูลเธอผิดนะ และดิฉันก็สามารถฟ้องกลับได้เลยนะข้อหากล่าวหาหมิ่นประมาทนะจ๊ะเธอไปพูดมั่วตัว เธอไปพูดแบบนี้คนเขาเข้าใจผิดอ่ะ กองสลากเขาฟ้องเธอนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าหาทำอย่าหาพูดไปเรื่อยเปื่อย นะคะ อย่าหาพูดไปเรื่อยเปื่อย วงในอะไร ไม่มีค่ะ อย่าหาพูดอย่าหาทำนะ เขาสามารถฟ้องได้เลยนะไม่ใช่ตัวเจ๊ฟ้องนะตัวรัฐกองสลากเขาสามารถฟ้องได้นะอย่าเที่ยวไปคอมเมนต์เรื่อยเปื่อยนะว่าเอาวงในรู้กันจับวงในมันไม่มีค่ะ สตินิดหนึ่งเธอ นะคนที่เขามีอำนาจคนที่เขามีอิทธิพลมากกว่าตัวดิฉันเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย เขายังไม่ได้เลย เธอถ้าเธอไม่รู้ข้อมูลเธออย่าพูดไปเรื่อยเปื่อย นะเขาฟ้องเธอหมดตูดได้เลยนะนี่เรื่องจริง อยากให้คนมีสติในการใช้วิจารณญาณอยากให้คนมีสติในการคอมเมนต์อยากให้คนมีสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอย่า อินจนเกินไป บางคนอินเกินแม่อินเกินมากอินเวอร์อินวัง อินจนเกินไป นะคะบางคนจริงจังเกินไปนะคะ ทำไมเราไม่คิดว่าให้มันเป็นเรื่องสนุก บางคนจริงจังเลยอะ จริงจังเกินนะคะแม่ พอพูดแรงพูดตรงไปก็รับไม่ได้อีกโลกสวยแย้ เจ๊ฟองเบียร์พูดไม่เพราะเลยเจ๊ฟองเบียร์ไม่น่ารักเลยอ่ะ พูดตรงเกินไปก็เนาะพอพูดน่ารักแอ๊บแบ๊วใส่ซื่อไปอีกก็หาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะฮะ นะคะโอเคนะ เราปังมาหลายงวดแล้วอะจ้ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะ